ตัวลำน้ำแม่สาย 90% เลยครับมันลุ่มน้ำมันอยู่ในประเทศพม่าลุ่มน้ำเนี่ยมันลดลงไปมากเลยเวลาฝนตกปุ๊บมันก็ไหลลงมาอย่างรวดเร็วพาโคลนดินทรายลงมาด้วยเขาจะมีการไปขุดเหมืองทองแล้วมีมาตรฐานการดูแลสิ่งแวดล้อมดีไหมนะไซยาไนด์ที่เขาใช้ในการผลิตทองคำเนี่ยนะฮะมันรั่วไหลออกมาอย่างไรบ้างช่วงฤดูแล้งก็มีการเผาป่าอันนั้นก็ทำให้ลุ่มน้ำนี่เสื่อมโทรมไปมากเสื่อมโทรมไปมากมันก็ซึมซับน้ำไม่ได้ฮะฝนตกมา100มิลลิเมตรก็ไหลออกมาเลย80มิลลิเมตรสิ่งที่ทำมันต้องเร่งด่วนเอาเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปงบประมาณส่วนกลางนะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงต้องรีบถาโถมลงไปแล้วนะเพราะเห็นชัดเจนแล้วครับว่าอันนี้ยังไม่เข้าหน้าฝนเลยครับก็รับน้ำไม่ได้แล้วนะครับ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณธานีครับ
แม่น้ำแม่สายตอนนี้มีปัญหาแม้กระทั่งสารพิษหรือแม้กระทั่งการน้ำท่วมโคลนท่วมถล่มอะไรพวกนี้ มันเป็นปัญหาของ อะไรกันแน่ผมก็ยังสงสัยว่าสมัยอดีตมันเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะผมเห็นภาพเก่าเนี่ยฮะมันเป็นภาพที่ว่าสะพานข้ามไป100 เมตรเลยตอนนี้เหลือ30 เมตรเองมันหายไปตรงไหน <laughs> บ้านเรือนเต็มไปหมดสมัยก่อนเนี่ยมันจะโล่งๆนะฮะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ท่านอธิบายก็คือว่า อดีตแม่สายอดีตแม่น้ำสายแล้วก็สภาพแวดล้อมตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายยังไงถึงเกิดปัญหามากมายในปัจจุบันนะครับ
ก็ขออนุญาตไล่ตั้งแต่ตัวต้นน้ำเลยนะครับ คือตัวลำน้ำแม่สายช่วงก่อนนะหมายถึงว่าต้นน้ำนะฮะก่อนที่จะเวลามีฝนตกแล้วก็ฝนตกนี่น้ำจะไหลเข้ามา สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนชาวแม่สายนี่นะครับ 90% เลยครับมันลุ่มน้ำมันอยู่ในประเทศพม่า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลุ่มน้ำอยู่ในประเทศพม่านี่เราเองเราก็จะไปรับทราบอะไรได้ลำบากมากนะครับอย่างเช่นว่า เขาจะมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะและทำให้การอุ้มน้ำของตัวลุ่มน้ำเนี่ยมันลดลงไปมากเลยนะฮะเวลาฝนตกปุ๊บมันก็ไหลลงมาอย่างรวดเร็วพาโคลนดินทรายลงมาด้วยนะฮะเขาจะมีการไปขุดเหมืองทองนะฮะแล้วมีมาตรฐานการดูแลสิ่งแวดล้อมดีไหมนะไซยาไนด์ที่เขาใช้ในการผลิตทองคำเนี่ยนะฮะมันรั่วไหลออกมาอย่างไรบ้างนะฮะเขามี แอ่งเก็บไซยาไนด์ดีหรือยังอะไรเงี้ยนะเราจะเข้าไปตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นดินแดนของเพื่อนบ้านนะฮะสิ่งที่เราทำได้ก็เพียงแต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีไม่เหมาะเราก็ส่งข่าวให้ทราบว่ามีอะไรจะให้เราช่วยบ้างนะช่วยเข้าไปตรวจช่วยให้เข้าไป บริหารจัดการอย่างไรได้บ้างเท่านั้นเองนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่อยากเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่า 90% ของน้ำเนี่ยมาจากประเทศพม่านะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกว่าเรา วัดปริมาณน้ำฝนฮะได้เมื่อวันที่ 28 29 นี้นะครับก็ 60 มิลลิเมตรนะฮะโอ้ทำไมเพียง 60 มิลลิเมตรนี่ ลำน้ำแม่สายรับไม่ได้เลยหรือนะครับมันก็มาจากอย่างที่ผมเรียนนะครับอันที่หนึ่ง เราไม่มีสถานีวัดน้ำอยู่ ในพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเราบอกว่าสถานีที่เราใช้อยู่นี่นะครับก็60มิลลิเมตรนะ60มิลลิเมตรนี่เป็นเกณฑ์ที่ไม่มากนะครับอย่างเช่นกทมเราก็ใช้เกณฑ์60มิลลิเมตรถ้าฝนตกวันละ60มิลลิเมตรนี่ก็ยังระบายน้ำได้ทันอาจจะมีท่วมขังบางบริเวณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะมันน่าจะรับได้นะคราวที่แล้วพายุยางิเข้ามานี่300มิลลิเมตร2วันนี่ก็เลยท่วมหนักไปหลายวันนะนั่นก็เป็นเรียกว่ากรณีที่รุนแรงมากอันนี้60รับไม่ได้แล้วเหรอทุกคนก็จะตกใจหมดเลยนะครับว่า60รับไม่ได้นี่และไอ้การที่ฝนภาคเหนือนะฮะตก100มิลลิเมตรในฤดูฝนที่จะเข้ามาถึงแล้วนี่เป็นสิ่งปกตินะครับ สิ่งที่อยากให้ทราบคือว่าเราไม่มีสถานีวัดน้ำฝนเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในลุ่มน้ำที่ ฝนตกแล้วไหลมาเป็นน้ำเนี่ยฝนตกเท่าไหร่อาจจะตกผมดูบางสถานีนะถึง120มิลลิเมตรนะครับคือ2เท่าของที่เราวัดได้อันนี้เป็นไปได้นะครับว่าฝั่งพม่านะเนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทำให้เกิดฝนสูงนี่นะครับไปอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำสายเลยซึ่งอยู่ในพื้นที่พม่านะครับในวันที่ฝนตกหนักนะวันที่ตั้งแต่ 27 28 แล้วก็รวมถึงวันที่ 29 ด้วยนะครับอยู่ที่นั่น3วันเลยครับเพราะฉะนั้นปริมาณฝนนี่มากนะครับอยากจะให้ได้เข้าใจก่อนว่าฝนไม่ใช่60มิลลิเมตรตามที่เราวัดได้นะฮะเราจะตกใจว่า60มิลลิเมตรก็ท่วมแล้วหรือ อันที่1ก่อนเรื่องเนื้อน้ำนะฮะปริมาณน้ำฝนอันที่2อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเขามีการถากถางป่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวไปเยอะมากเลยนะครับผมเองก็เคยเข้าไปในพื้นที่ร่วม10กว่าปีมาแล้วนะฮะ ทางญี่ปุ่นก็ให้ความช่วยเหลือในการที่จะพัฒนาพื้นที่นี้อยู่นะฮะก็อยากให้พัฒนามีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนะเพื่อจะเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งชะลอน้ำไม่ให้เดือดร้อนกับคนแม่สายด้วยเนี่ยเขาก็ทราบดีเขาให้ความช่วยเหลือมาจากใจกล้านะครับแต่ก็20กว่าปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปทำอะไรต่อเนื่องอีกนะเพราะฉะนั้นการพัฒนาการในลักษณะการใช้ที่ดินนะก็เหมือนบ้านเราเนี่ยครับสิ่งที่เราจะมองเห็นได้ก็คือว่าในช่วงฤดูแล้งก็มีการเผาป่านะมีหย่อมความร้อนนะจิสด้าเราก็มีดาวเทียมคอยส่องแล้วก็คอยเทียบว่าของเขาก็เยอะของเราก็เยอะเหมือนกันนะในการที่เผาป่านะครับอันนั้นก็ทำให้ลุ่มน้ำนี้เสื่อมโทรมไปมากนะครับ เสื่อมโทรมไปมากมันก็ซึมซับน้ำไม่ได้ฮะฝนตกมา100มิลลิเมตรก็ไหลออกมาเลย80มิลลิเมตรนะครับคือแทนที่ถ้าหากว่าซึมซับน้ำได้ดีนะอย่างในพื้นที่อุทยานของเรานี้นะครับฝนตกมา100มิลลิเมตรนี่จะซึมซับไปเลยนะฮะ 60-70 มิลลิเมตรนะ ไหลออกมาเป็นน้ำจริงๆนี่ 30-40 เท่านั้นเอง 30-40% นะฮะอันนี้กลายเป็นว่ากลับตาลปัตรกันเลยฮะตก100ไหลมา80เลยเพราะฉะนั้นในการไหลมา80นะแล้วที่บ้านเขามันยังอยู่ในพื้นที่สูงชันอยู่มันก็จะไหลมาแรงแล้วก็ไหลมาเร็วนะครับอันนี้ยังดีหน่อยครั้งนี้นี่โคลนต่างๆมันมาครั้งที่แล้วมากแล้วนะเพราะฉะนั้นน้ำถึงแม้จะขุ่นแต่โคลนก็ยังไม่มากเหมือนครั้งที่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าฝนตกไม่มากพายุก็ไม่ได้เข้า แสดงว่าตัวลำน้ำเราไอ้ที่ตะกอนมาตกนะครับเมื่อปีที่แล้วเรายังขุดลอกไปไม่หมด นะครับผมก็เลยไล่ตามหาข้อมูลนะมีชาวแม่สายเพจแม่สายอะไรต่างๆก็ถามเข้าไปเขาบอกว่าใช่เลยเพิ่งมาขุดลอกกันจริงจังในตัวลำน้ำนะฮะเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าอันที่1ลุ่มน้ำก็ไม่ได้ไปปรับปรุงอะไรให้ซึมซับน้ำได้ดีขึ้นนะครับ2ข้อมูลเราก็ไม่มีฝนตกแล้วก็มาเลยอย่างแรงนะครับอันที่3มีกิจกรรมอย่างเช่น ที่คุณธานีพูดถึงกันนะฮะไปทำเหมืองทองแล้วก็ทำให้มีไซยาไนด์นะฮะมีสารเคมีต่างๆรั่วไหลออกมามากนะครับอันนั้นก็เป็นทั้งน้ำที่ปริมาณมากเวลาฝนตกนะครับแล้วเวลาฝนตกน้อยน้ำก็ยังอันตรายมากประกาศห้ามใช้ไปแล้วนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราได้รับผลเสียหายมากทีเดียวแต่คราวนี้พอมาดูพวกเรากันเองเนี่ยเราเองเราขุดลอกลำน้ำไป ให้ดีดังเดิมแล้วยังนะอย่างที่คุณธานีบอกว่าเมื่อ40 ปีที่แล้วนะสะพาน มันก็ยาวเหมือนเดิมนะ150 เมตรนะครับแต่ว่าไอ้พื้นที่ใต้สะพานนะดูได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันถูกบุกรุกเข้าไปนะ บ้านเราก็บุกรุกไป50 เมตรนะฮะเพื่อนบ้านก็บุกรุกมา50 เมตรมันก็เลยเหลือน้ำไหลแต่ตรงกลางฮะแทนที่จะ150ก็เราไปใช้ประโยชน์มันเสียแล้วนะถมเข้ามาทำเป็นร้านค้าขายก็เหลือช่องที่ให้น้ำวิ่งเพียง50 เมตร ก็เหลือ1 ใน 3นะจะเห็นว่าฝนยังเท่าเดิมนะฮะแต่ว่าปริมาณน้ำไหลมากกว่าเดิมเพราะว่าการซึมซับไม่ดีนะฮะ พอไหลมาแล้วเอาช่องทางที่จะให้น้ำผ่านตัวเมืองก็ลดลงเหลือ1 ใน 3นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรมันก็ไม่ดีเหมือนในอดีตแล้วนะครับสิ่งที่เป็นอันตรายมากก็คือว่าไอ้ตรงสะพานแล้วก็ ช่องทางตั้งแต่สะพานมิตรภาพแห่งที่1ที่ทุกวันเราพูดถึงกันเป็นส่วนใหญ่นี้นะครับ ลงไปถึงสะพานมิตรภาพแห่งที่2เลยนะครับก็ยังมีตะกอนอยู่ เรายังขุดลอกไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้แหละครับก็ต้องร้องขอละครับว่าขอให้หน่วยงานต่างๆนะฮะส่งเครื่องมือเครื่องจักรนะครับแล้วส่วนกลางนะไม่ว่าจะมีงบประมาณส่วนกลางอย่างไรนะก็ขอให้เร่งรัดออกมาใช้ในการขุดลอกให้ได้ลำน้ำที่กว้างนะครับคือตอนนี้ป้องกันตลิ่งไม่ให้กัดเซาะอะไรนี่มันทำไม่ทันอยู่แล้วนะครับเราเอาเพียงแต่ว่าขุดลอกให้มันกว้างนะกว้างแล้วก็ให้น้ำไหลผ่านจากสะพานแห่งนี้นะครับสะพานมิตรภาพแห่งที่1ที่เราพูดกันที่ท่าขี้เหล็กนี้นะครับให้ไหลทะลุผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่2ลงไปทางด้านท้ายน้ำให้ได้ก่อนนะฮะพอผ่านให้ได้สะดวกแล้วนะครับเวลาฝนจะมาน้ำจะมานะการท่วมต่างๆก็จะได้ลดน้อยลงไปนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่า เวลามีการบุกรุกที่ดินไปแล้วใครๆก็ไม่อยากถอยนะเหมือนกับเป็นที่ทองคำค้าขายกันมา10 ปีแล้ว20 ปีแล้วนะเห็นมีคนส่งข่าวมาว่าบางพื้นที่ก็เป็นที่ราชพัสดุนะครับก็เช่าอยู่แล้วนะฮะก็จะขอรื้อถอนนี่ก็ ก็จะทำไม่ได้นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ต้องทำความเข้าใจกันอย่างยิ่งเลยครับ สิ่งที่ทำมันต้องหนึ่งนะฮะเร่งด่วนนะฮะเร่งด่วนก็เอาเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปมากกว่าที่ใช้ของ ทางทหารช่างอยู่ในปัจจุบันนะฮะงบประมาณส่วนกลางนะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเครื่องจักรอะไรต่างๆนี่ต้องรีบถาโถมลงไปแล้วนะเพราะเห็นชัดเจนแล้วครับว่าอันนี้ยังไม่เข้าหน้าฝนเลยครับ ก็รับน้ำไม่ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าหน้าฝนจริงจังอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านเนี่ยฮะฝนตกหน้าฝน100มิลลิเมตรต่อวันนี่เป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะฉะนั้น จะรับปริมาณน้ำขนาด100มิลลิเมตรไม่ได้นะฮะอันนั้นก็เป็นที่น่าเป็นห่วงไปอย่างยิ่งนะครับ คราวนี้ เนื่องจากว่าเรามีการลุกล้ำลำน้ำมานานมากแล้วนะครับมันต้องเป็นวิธีการเนี่ยที่เรียกว่าละมุนละม่อมและทุกหน่วยงานต้องรีบเข้าไปดำเนินการนะครับแน่นอนครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็คงต้องเป็นหลักนะฮะแล้วหน่วยงานองค์ประกอบที่เข้าไปไม่ว่าจะป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ กรมประชาสงเคราะห์เดิมนะฮะที่จะต้องมาดูแลคนที่จะต้องถูกรื้อย้ายไปเนี่ยนะครับคราวนี้ถามว่ารื้อย้ายไปไหนเราก็ต้องพร้อมแล้วนะฮะเราเองเราเคยพูดถึงทางสมาคมเองสมาคมสถาปนิกสยามเองก็พูดถึงว่าควรจะไปพัฒนานะพัฒนาอย่างเร่งด่วนเลยนะครับพื้นที่สะพานมิตรภาพแห่งที่2นะครับซึ่งมีศักยภาพมีการค้าขายที่ถึงแม้ไม่ดีดังเดิมนะฮะก็มี ต้องไปเริ่มนะฮะถ้าไม่เริ่มมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลุกล้ำลำน้ำอยู่นะฮะก็ต้องขอรื้อย้าย ไปอยู่ที่สะพานมิตรภาพแห่งที่2คราวนี้พอสะพานมิตรภาพแห่งที่2มันห่างไป10กิโลเมตรนะครับก็ต้องไปรีบสร้างบริเวณนั้นนะฮะให้มีถนนให้มีไฟฟ้าให้มีประปาให้พร้อม เห็นว่าโอ้เราต้องใช้สรรพกำลังอย่างเร่งด่วนเลยนะไม่ใช่เพียงว่าขุดลอกขุดลอกมันขุดไปก็ติดบ้านคนขุดไม่ได้ลอกไม่ได้ก็ต้องขอย้ายบ้านคนย้ายก็ต้องเอาบ้านเร่งด่วนนะทางสมาคมสถาปนิกสยามสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาก็มีแบบบ้านนะแบบเร่งด่วนนะฮะให้รีบเข้าไปทำเข้าไปดำเนินการฮะไปตั้งบ้านตั้งเรือนไว้ก่อนเลยนะแล้วก็ขอย้ายไปอยู่แล้วจะปรับปรุงเรื่องถนนเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาอะไรต่างๆฮะให้เขามีถนนไฟฟ้าประปาได้สะดวก นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราต้องเร่งทำฮะ ทั้งพื้นที่ที่จะรับคนที่จะย้ายไปนะทั้งงบประมาณนะและทั้งการที่เข้ามาเจรจาทางด้านสังคมการยอมรับกันที่ให้เขาย้ายไปด้วยครับ
สิ่งที่ฟังคุณชวลิตพูดนี่ผมรู้สึกเหมือนกันว่า ทุกอย่างมันระบบราชการไปหมดเลย มันจะทันหรือเปล่าเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะขยายนิดหนึ่งก็คือปัญหาของแม่น้ำกกแม่น้ำสายเนี่ยมันคล้ายๆกันเพราะมันลุ่มน้ำเดียวกันนะฮะคราวนี้เขาใช้ทหารเนี่ยผมก็ยังสงสัยว่า ในเมื่อทหารเขาก็มี ภารกิจในการที่จะต้องดูแลความมั่นคง แต่กลับเอามาขุดคลองขุดแม่น้ำเนี่ย มันผิดฝาผิดตัวทำไมเขาไม่ใช้เอกชนเหมาไปเลยว่าทั้งหมดทั้งนู้นนี่ทำไมต้องใช้ทหาร หรือว่ามันเป็นความมั่นคงทางชายแดนที่ไม่สามารถจะใช้หน่วยงานเอกชนได้ครับเพราะอะไรครับ
ความจริงใช้ได้นะครับเรามีแบบที่เร่งรัดนะเร่งรัดในการที่จะประกวดราคาประมูลนะให้ทางเอกชนหรือว่าแม้แต่เรามีของหน่วยงานอื่นนี่ครับของกรมชลประทานก็มีนะกรมโยธาธิการก็มีนะมีเครื่องจักรนะครับอันนี้ก็เอาระดมหน่วยราชการก่อนแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเร่งรัดประกวดราคานะเดี๋ยวก็อาจจะมีบอกว่าเข้าข้างคนนู้นคนนี้เอกชนรายนู้นรายนี้ได้อีกนะก็พอเริ่มจากทหารแล้วนะครับเอาเริ่มจากกรมโยธาธิการด้วยนะฮะซึ่งก็มีภารกิจแล้วในการที่จะ
ครับ อา
โยธาธิการและผังเมืองนะอะไรที่มันไม่ถูกกับผังเมืองอันนี้เรามีผังเมืองรองอยู่แล้วนะครับที่จะพัฒนาว่าไปตามผังเมืองได้เลยความจริงเป็นคนถือแผนที่อยู่ในมือด้วยนะฮะกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ชี้เลยท่านผู้ว่ามาดูสิครับคนนี้เขาไม่ยอมนะครับจะต้องชดเชยอะไรยังไงก็ว่าไปนะฮะแล้วเครื่องมือก็ต้องระดมมาเลยที่สำคัญนะน้ำมันกับเบี้ยเลี้ยงมีเงินหรือยัง
เออ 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 อา ใช่ๆ เออ ใช่ๆ
ส่วนที่จะไปช่วยเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะอันนั้นล่ะครับก็ใช้ทหารช่างเหมาะสมที่สุด
อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับพม่า
ใช่ครับ
อ๋อ
คราวนี้มันเรา ทหารช่างเองก็มีเครื่องจักรน้อยนะฮะยังไม่พอกับการที่เราเรียกว่าจริงๆหน้าฝนวันที่16นี่ก็จะมาแล้วนะฮะเหลือเวลาอีก2อาทิตย์นี้เท่านั้นเองนะฮะคราวนี้มาจริงแล้วนะฮะไอ้ที่ว่าวันก่อนนี่ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับคราวนี้มาจริงแล้วนะฮะมาจริงแล้วนี่ตั้งแต่วันที่16พฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะจนกระทั่งถึงมิถุนายนตลอดทั้งเดือนนะครับโอกาสที่
ครับ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนั้นท่วมไปแล้ว <chuckles>
มันก็จะกลายเป็นโอ้เราท่วมไปแล้วทำไงดีเพราะฉะนั้นรีบขุดลอกตอนนี้แหละครับทุ่มสรรพกำลังลง
ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยนะมันจะทันได้ไง <chuckles>
มันก็ต้อง
ก็คือปีนี้ต้องโดนมาอีกอะโดนมาอีก
เริ่ม ครับเพราะไม่งั้น
แต่
นี่น้ำ
ผมเสริมนิดหนึ่งครับผมสงสัยว่าปีนี้น้ำจะเยอะไหม
ถ้าพูดถึงปริมาณน้ำนะฮะในภาพรวมก่อนนะฮะเรียนว่าในภาพรวมนี่เท่ากับปีเฉลี่ยทั่วไปไม่ได้ท่วมรุนไม่ได้มีฝนตกรุนแรงนะครับอันนั้น
อ้อ อะฮะ
เรื่องสภาพทั่วไปก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่2564 เป็นต้นมานะครับไอ้ภาวะโลกร้อนนะฮะมีผลกับหลายๆประเทศเราฟังข่าวประเทศอื่นนะมันรุนแรงขนาดไหน สิ่งที่ประเทศเราได้รับความรุนแรงก็คือว่าฝนตกเฉพาะที่ อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะฮะฝนตก100มิลลิเมตรนะ แทนที่จะแบ่งๆกันไปกระจายกันไปนะ100มิลลิเมตรที่นู่นที่นี่ปรากฏว่าในบางบริเวณตกถึง300มิลลิเมตร
อืม
มันเหมือนกับว่ารวมๆเอาน้ำจากข้างๆลุ่มน้ำเนี่ยนะเอามาตกที่เดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่ภูเก็ตนะฮะภูเก็ตทำไมตกแต่อำเภอถลางนะฮะอำเภอเมืองถัดไปไม่เห็นตกเลยแล้วตกที360มิลลิเมตรนะฮะวันหนึ่งจริงๆไม่ใช่วันด้วยครับที่ถลางนี่นะครับ8ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะตกมาเลย300มิลลิเมตรนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะที่พะเยานะปีที่แล้วนะครับที่พะเยาก็ตกเฉพาะที่พะเยาหอพักก็เสียหายไปเยอะเลยนะครับที่ลำปางเช่นเดียวกันและที่เชียงใหม่เนี่ยครับตกวันหนึ่ง200-300มิลลิเมตรต่อเนื่องกัน6วันนะฮะที่ท่วมหนักก็จะเป็น
อืม อืมอืม อืม อืม อาใช่
จากว่าการตกเฉพาะที่นะครับมันตกรุนแรงมากขึ้น นะเป็นปัจจัยที่2นะครับคือถาน้ำโดยเฉลี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้
อื้ม อืม
มันมีการแปรปรวนสูงนะตกเฉพาะที่นี่ปริมาณมากเลยครับอันนั้นก็เป็นที่น่าเป็นห่วงว่าปีนี้เองถ้าสภาพเฉลี่ยหมายถึงว่าโดยบ้านทั่วไปก็มีน้ำปริมาณเฉลี่ยฝนตกทีก็ประมาณ 60-100 มิลลิเมตรนะตอนฝนตกมากนะครับแต่บางบริเวณนะฮะจะมากกว่า 150 มิลลิเมตรขึ้นไปซึ่งก็ถือว่าเป็นตกหนักมากแล้วนะครับอันนั้นการระบายน้ำในบางบริเวณก็จะทำไม่ทันนะครับ
ฉะนั้นเราปีนี้เรามีความเสี่ยงขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือแทนที่จะตกเยอะแต่ว่ามันตกหนักเป็นจุดฉะนั้นโอกาสที่แม่สายจะมีตกหนักแบบ rain bomb ที่เมื่อสักครู่พูดถึงเนี่ยถ้ามันตก rain bomb ก็จบเลยไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยให้มันท่วมไปก็คือมีโอกาสท่วมที่จะสูงเหมือนปีที่แล้วมากโอกาสมากฉะนั้นควรจะเตรียมตัวรับมันได้แล้วใช่ไหมฮะช่วงนี้
ใช่ครับ
<chuckles> ทำใจ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับว่าครั้งที่แล้วตกอยู่ฝนมาตกในเรื่องเนื่องจากพายุยางินะครับก็คาดว่าประมาณ300มิลลิเมตรนะครับก็300มิลลิเมตรและต่อเนื่องกัน3วันนะฮะก็เรียกว่าทำให้เสียหายมากและเป็นระยะเวลายาวนานนะครับตอนนี้อย่างที่ผมเรียนฮะตกวันละ100มิลลิเมตรเป็นเรื่องปกติสำหรับหน้าฝนของภาคเหนือ
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เกิดอย่างนี้ยังไม่พูดถึงนะครับว่าตกหนักเฉพาะที่จะเกิดที่
ใช่ เออ เออ
แม่สายหรือว่าไปเกิดที่แพร่หรือว่าเกิดที่น่านเกิดที่พิษณุโลกเกิดตรงไหนก็จะลำบากนะเรียกว่ารับภาระหนักตรงนั้นนะเอาค่าเฉลี่ยเองตอนนี้ถ้ามองก็รับไม่ไหวแล้วครับ
เออ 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 เป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดถ้ามี rain bomb ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นไปได้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าพันปีอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติฉะนั้นสิ่งที่เราต้องต้อนรับก็คือว่าอนาคตจะเป็นเรื่องปกติที่จะมี rain bomb ฉะนั้นเราต้องเตรียมรับสถานการณ์ rain bomb ในทุกพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่สามารถน้ำสามารถไหลลงมาจากภูเขาแล้วมาที่ลุ่มต่ำด้วยความชันและรวดเร็วโดยเฉพาะแม่สายนี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีฉะนั้น
ตัวอย่าง
ท่านช่วยบอกคนแม่สายหน่อยครับว่าคนแม่สายควรจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อจะรับสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นเรื่องบ่อยๆแล้วก็เขาต้องย้ายพื้นที่ออกจากพื้นที่หมายความว่าเขาอาจจะต้องพยายามขยายร่องน้ำตอนนี้ผมได้ทราบข่าวมาว่าการที่ขยายร่องน้ำตรงนี้มันยังไม่มีแผนการชัดเจนเลยหรือทุกวันนี้ก็ลอกของเก่าออกเท่านั้นเองใช่ไหมฮะหรือว่ามีแผนการระยะยาวหรือยังครับ
ครับก็คือ อย่างนี้ครับว่าถ้าพูดถึงอันที่หนึ่งนะเราขุดลอกของเก่าก่อนนะเพื่อให้ เรียกว่าภาวะเนี่ยมันกลับคืนไปสู่เมื่อ3ปีที่แล้วอันที่หนึ่งขอให้ได้คืนมาก่อนนะถ้าหากว่าภาวะกลับไปเหมือนกับ3ปีที่แล้วก็จะทำให้เรียกว่า ฝนในอัตราที่ประมาณ100มิลลิเมตรนะฮะก็ยังพอที่จะไหลระบายลงได้นะครับยังไม่พูดถึงว่าเรนบอมถ้าจะมาเกิดตรงนี้เลยอะไรอย่างนี้นะครับฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ของเก่าคืนมาของเก่าที่เรียกว่า5ปีที่แล้วดีกว่านะ 3-5 ปีแล้วยังไม่ได้ของเก่าคืนมาต้องรีบเอาตรงนี้ก่อนอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะต้องทำการป้องกันตลิ่งไม่ให้มีการกัดเซาะด้วยนะอันนี้กรมโยธาธิการมีแบบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่สามารถดำเนินการได้นะเพราะว่า เรื่องการรื้อย้าย การบุกรุกนะซึ่งเอาด้านเขาด้านประเทศเพื่อนบ้านเขาบุกรุกมา50เมตร เราก็คงไปให้คำแนะนำเฉยๆนะเขาไม่รื้อย้ายเราก็ไม่ว่าอย่างไรแต่บ้านเราสิครับเราทำเป็นตัวอย่างเลยครับนะใครบุกรุกมา20 30 50เมตรก็ต้องขอคืนหมดนะโดยการเร่งที่จะไปทำที่ที่ย้ายเขาไปอยู่ใหม่ให้อยู่ได้ด้วย อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะฮะถ้าเราจะมองว่าอุ้ยของเรานะเอาคืนมา50เมตรแต่ของทางฝั่งพม่า เขาก็ไม่เห็นคืนพื้นที่ให้ก็จะมาบอกว่าเราเสียเปรียบก็ไม่ได้ฮะเราก็ได้ของเราแล้วกันนะฮะ
ไม่ได้ไม่ใช่ ใช้ได้ผิดเสียเปรียบ
เราจะทำการป้องกันตลิ่งให้สมบูรณ์นะให้มีขอบแม่น้ำที่ถาวรนะครับเหมือนกับคลองกรุงเทพนี่เราทำไปมากแล้วนะฮะในกรุงเทพยกตัวอย่างนะครับเราจะไม่ปล่อยให้เป็นดินนะเพราะว่าการกัดเซาะมันยังมีสูงอยู่เราก็จะทำเป็นเรียกว่าคอนกรีตนะคอนกรีตตั้งตั้งตั้งนะเป็นขอบตั้งไปเลยนะครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องการรื้อย้ายจากผู้ที่บุกรุกนะครับอันนั้นก็ต้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจหน่วยราชการก็ต้องเข้าไปหนุนอย่างเต็มที่นะครับว่าท่านบุกรุกเข้ามานะท่านมาประกอบอาชีพเข้าใจนะฮะทางราชการก็ต้องเร่งรัดที่จะขอรื้อย้ายท่านนะไปอยู่ที่สะพานมิตรภาพแห่งที่2นะเขาก็จะบอกว่าโอ้ไกลไม่เคยไปอยู่ไม่เคยค้าขายอันที่สำคัญก็คือต้องมีที่ให้เขาต้องมีร้านค้าให้เขาแล้วต้องมี น้ำไฟให้พร้อมให้เขาเนี่ยครับเขาถึงจะไปนะฮะ
มันเป็นองคาพยพอ่ะมันไม่ใช่ทำคนเดียวอ่ะมันต้องทำเป็นทุกหน่วยงานต้องร่วมมือกันมันไม่ได้ง่ายผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่ามันไม่ได้ง่ายแล้วก็มันจะต้องใช้เวลาเยอะมากแล้วคิดว่าหลายปีเลยอ่ะถ้าหลายปีเนี่ยมันก็ต้องให้ธรรมชาติเป็นคนบอกว่าคุณอยู่ไม่ได้ท่วมไป
ใช่
อยู่ไม่ได้ท่วมไปเขาก็ย้ายเองแหละครับมันอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะคือเราไม่ได้บังคับเนาะแต่ว่าธรรมชาติมันบอกว่าคุณอยู่ไม่ได้ นี่คือโจทย์ที่ทุกคนต้องเข้าใจแล้วชาวบ้านเองก็คงไม่ดื้อหรอกครับผมว่าเขาคงจะเข้าใจว่าในเมื่อมันท่วมทุกปีแล้วคุณจะอยู่ได้ยังไงคุณก็ต้องย้ายอยู่ดีนะฮะหรือแม้กระทั่งการเวนคืนหรือกฎหมายที่มันเคร่งครัดอ่ะมันก็จะช่วยเพราะมันเป็นของส่วนรวมนะครับคุณเอามาโยชน์ของเอาของส่วนรวมมาใช้ส่วนตัวก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วในการย้ายมันก็เรื่องปกติที่คุณต้องทำอยู่แล้วแต่เราก็อารมณ์รวยให้เวลาสักนิดนึง แต่ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องคืนธรรมชาติฮะคืนให้ธรรมชาติไปแล้วเราถึงจะอยู่ได้นะฮะอันนี้แน่นอน <laughs> ไม่มีทางเลือกทางไหน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร